สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนท่านทำมะขามคลุกสามรสกัน มะขามเปรี้ยวต้นดั้งเดิมหลังบ้าน ช่วงนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตออกฝักแล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ทำน้ำมะขามเปียกไว้ได้เยอะเลย ปีนี้เปลี่ยนมาทำมะขามคลุกสามรสกันบ้าง ทรัพยากรในบ้านเรามีอยู่แล้วครับ ก็เดินเก็บเอามะขามที่หล่นอยู่ตามพื้นนี่แหละ ปีนี้ไม่ได้กางผ้าใบเก็บครับ เก็บฝักสวยๆมาได้ถุงหนึ่งแล้ว เดี๋ยวก็เตรียมมาแกะกัน เราจะแกะเปลือกมะขามเอาเส้นใยข้างๆออกให้หมด แล้วก็เลือกเอาส่วนที่เสียออกด้วย แกะมะขามได้ประมาณครึ่งกิโลกรัมเรียงในถาด นำไปผึ่งแดดจัดสัก ยี่สิบ นาทีเพื่อให้แห้งอีกนิดหนึ่ง เสร็จแล้วตัดมะขามเป็นชิ้นชิ้นละหนึ่งเม็ด ใช้กรรไกรตัดนะครับง่ายดี ได้มะขามที่ตัดแล้วประมาณ ห้าร้อย กรัม ส่วนผสมปรุงรสก็มีน้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือป่น ห้าสิบ กรัม พริกป่น หนึ่งช้อนชา คลุกส่วนผสมนี้ให้เข้ากันดีก่อนนะครับ แล้วก็นำมะขามที่ตัดแล้วลงไปคลุกให้ทั่ว เมื่อคลุกเข้ากันดีแล้ว เราอาจจะชิมรสแล้วเพิ่มเติมส่วนผสมได้ เสร็จแล้วครับ มะขามคลุกสามรส อร่อยมากเลย เป็นของกินที่ทำง่ายกินเพลิน เก็บไว้กินนานๆก็ได้ ที่สำคัญก็คือใช้ของที่มีในบ้านอยู่แล้วให้เป็นประโยชน์ และมะขามนี้ทำประโยชน์ได้มากมายหลายอย่าง บ้านใดที่มีต้นมะขามอยู่แล้ว วันนี้ก็ลองมาทำมะขามคลุกสามรสกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ